ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาลอนผมให้ดูกันนะคะ เป็นตัวที่ช่วยประหยัดเวลามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ มาที่เจ้าตัวแรกนะคะ ก็คือเจ้าตัว Vivid and Vogue นั่นเอง เป็นแกนลอนผมอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย มาที่เจ้าตัวแรกนะคะ ก็คือแกนลอนผมนั่นเอง มีสวิตช์เปิดปิดได้สองแบบนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือแกนลอนผมค่ะ ส่วนตัวเจ้าสีชมพูนะคะ ก็คือที่เก็บผมนั่นเองค่ะ เสียบปลั๊กนะคะ เปิดสวิตช์นะคะ จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะคะ ตัวแกนนะคะสามารถหมุนได้สองแบบเลยนะคะ ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เอาผมนะคะ ไว้ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ช่อที่เราได้นะคะ จะดูธรรมชาติมากเลยค่ะ ไปช่อที่สองกันเลย